Hari ni kita nak pisah dengan satu video berkenaan dengan undang-undang lah Befik dia weh.
Mhm. Hmm.
Ha, berkenaan dengan apa dia? Kalau kita nak pergi ngadu,
Hmm.
nak pergi แจ้งความ
Ya.
ataupun nak buat report teh,
Hmm.
nak แจ้งความ terhadap sedadu.
Hmm.
Apabila kita pergi report dah ni, masa dia, umur dia tu tara mana, lama mana.
Hmm. Ya.
Befik pergi แจ้งความ hari ni, nak habiskan แจ้งความ
Hmm.
dia tu,
อายุความ ya dah.
อายุความ dia tu lama mana, mari kita ikut tu bersama.
Hmm.
Maka hari ni kita berdua kena pergi dah.
Habis dah dah.
Habis dah lah.
Oh, cepat sungguh.
Kena pergi dah. Ha, tak apa, esok kita jumpa pula.
Esok Sabtu.
Ha, Sabtu dah deh.
Sabtu dah esok. Hari ni hari Jumaat bagi orang lelaki tu jangan galik tidur sangat.
Ha.
Awak tidur apa lupa Jumaat.
Hmm. Ah, tu dia deh.
Ha, tu dia. Dah.
Dah, tak apa, kita jumpa pula adik kakak pada hari Senin ni di tempat dan juga masa yang sama.
Hmm. Ya.
Terima kasih sudah ikuti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum.
จากการที่ได้พูดคุยถึงเรื่องการร้องทุกข์เพื่อดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดนะครับ ก็มีคำถามต่อมาอีกว่าแล้วการร้องทุกข์เพื่อดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดนั้น สามารถจะทำได้เมื่อไหร่ มีระยะเวลาที่กำหนดไว้ชัดเจนหรือไม่นะครับก็ต้องทำความเข้าใจนะครับว่าทันทีที่เราตกเป็นผู้เสียหาย เราสามารถที่จะร้องทุกข์เพื่อดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดได้ในทันทีนะครับแต่ถ้าเรายังไม่มีเวลานะครับเรายังไม่มีเวลาเราจะไปร้องทุกข์ได้เมื่อไหร่ อันนี้ก็ต้องไปดูเป็นความผิดแต่ละความผิดไปนะครับเพราะเราสามารถจะร้องทุกข์เพื่อดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดเมื่อไหร่ก็ได้แต่จะต้องอยู่ภายในกำหนดอายุความตามกฎหมายด้วยนะครับซึ่งแต่ละคดีก็จะมีอายุความในการดำเนินคดีแตกต่างกันไปนะครับอายุความในการดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดอาญานั้นมีเริ่มต้นตั้งแต่อายุความหนึ่งปีนะครับห้าปีสิบปีสิบห้าปีและก็ยี่สิบปีอยู่ที่ว่าความผิดนั้นจะยากมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นเราในฐานะเป็นผู้เสียหายเราก็ต้องไปตรวจสอบดูครับว่าคดีที่เราตกเป็นผู้เสียหายนั้นมีอายุความเท่าไหร่นะครับถ้าอายุความอย่างคดีอาญาง่ายๆอย่างเช่นคดีที่มีโทษปรับอย่างเดียวนะครับก็จะมีอายุความหนึ่งปีนะครับแต่ถ้ามีโทษจำคุกหนึ่งปีขึ้นไปแต่ไม่เกินเจ็ดปีนะครับก็จะมีอายุความห้าปีนะครับเกินเจ็ดปีขึ้นไปแต่ไม่เกินสิบปีก็จะมีอายุความสิบปีก็ประมาณนี้นะครับก็ก็ทำความเข้าใจประมาณนี้ง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับแต่ถ้ามีปัญหาก็ไปปรึกษาผู้รู้จะดีกว่าปัญหาจะอยู่ที่ว่านะครับเราควรจะไป แจ้งความร้องทุกข์ให้เร็วที่สุดไม่ใช่ว่าจะรอให้ใกล้ครบอายุความแล้วจึงไปแจ้งความร้องทุกข์นะครับเนื่องจากจะทำให้พนักงานสอบสวน มีเวลาในการรวบรวมพยานหลักฐานน้อยนะครับ ยิ่ง นานไปเท่าไหร่นะครับการรวบรวมพยานหลักฐานก็จะยากมากขึ้นเท่านั้นจะเป็นผลเสียกับ เราซึ่งเป็นผู้เสียหายเองเพราะจะทำให้ พนักงานสอบสวนหาพยานหลักฐานเพื่อมาฟ้องให้ศาลลงโทษผู้กระทำความผิดได้ยากขึ้น นะครับเพราะว่า ยิ่งนานไปอย่างที่บอกนะครับผู้กระทำความผิดก็จะเอาพยานหลักฐานไปทำลายอาจเสียได้ อย่างไรก็ดีสิ่งที่ควรระวังที่สุดในเรื่องการ ร้องทุกข์เพื่อดำเนินคดีนะครับถ้าเป็นคดีอายุความต่อส่วนตัวนะครับความผิดต่อส่วนตัวจะต้องแจ้งความภายในสามเดือนเท่านั้น จึงจะทำให้ท่านเอาตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษได้นะครับเพราะฉะนั้นตรวจสอบให้ดีว่าคดีของท่านเป็นคดีประเภทไหนควรจะร้องทุกข์เพื่อดำเนินคดีภายในระยะเวลาเท่าไหร่ สวัสดีครับ